ดีครับพามาติดตามชม การติดตั้งรั้วตะข่ายของทีมงานรั้วคาวบอยคูเมืองนะครับ นี้กำลังจะ ตอกเสาย่อยไล่ตอกเสาย่อยครับผมในการดึงตะข่ายครับผมตะข่าย ความสูง190เซนครับความถี่10 คูณ 10ครับ นี่ครับทีมงาน
เอาเลย
นี่ครับผม ลุงขยับออกนะขยับไปหน่อยนะ
จะปล่อยมันไหนนะ
เดี๋ยว เบิ้งไอ้นี่น้ำเด้อหามันดึงตะข่ายกอตะข่ายลง
ไฟเสาคือลมเขาให้ครับเหรอ
เท่านั้นแหละ สวัสดีครับสวัสดี วันนี้จะพามาชม การติดตั้งรั้วตะข่ายนะครับที่ ในตัวเมืองอำเภอสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับผม รั้วตะข่ายสูง190เซน ติดตั้งประมาณ200กว่าเมตรครับ เสร็จภายใน2วันแต่ประตูยังไม่มาครับประตูต้องรอประตู ประตูสั่งมาแล้วแต่ยังไม่มาถึงครับผม นี่ครับเป็นเสาหลัก เป็นเหล็ก เสาย่อยเป็นเหล็กนะครับผม นี่ครับเอาตามแนวถนนครับ ถ้าดึงตามเชือกเลยก็ จะกินที่ถนนไปเยอะก็เลยต้องเอาวัด ตาม รอยถนนตามขอบถนน นี่ครับ สนใจติดต่อได้ที่ 0967388236 นะครับผม รั้วตะข่าย ตัวนี้รับประกัน80ปีครับรับประกันการติดตั้ง10ปีครับผม มันอาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่นะครับผม ครับผม อันนี้10เซนนะครับตะข่าย10เซนสูง 190เซน นะครับผม สูง190เซน ติดตั้งภายใน2 วันนะครับผม200 กว่าเมตร200 กว่าเมตรนะครับผม นี่เสาย่อยครับผมเป็นเสาย่อยที่ตอกค้ำ ก็อยู่ใน ประกันหมดครับผม เป็นลวดสปริงตะข่าย ลวดสปริง รับประกันไม่ขึ้นสนิม80 ปีครับผม มี เริ่มตั้งแต่90 เซนครับความสูง90 เซนถึง190 เซน ล้อมไปถึงนู่นครับอีกฝั่งตรงข้าม อันนี้เขาจะปลูก ผัก ปลอดสารส่งห้างสรรพสินค้านะครับผม ทางเราก็มีทั้งรั้วคาวบอยรั้วแผ่นสำเร็จ กำแพงสำเร็จนะครับเป็นแผ่นสำเร็จ รั้วคาวบอยแบบแผ่นทึบก็มีครับทึบ2ข้างล่าง2คาน3คาน ร้านอยู่ที่ อำเภอคูเมืองนะครับผม อยู่บ้านโคกศาสตร์ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ สนใจติดต่อสอบถาม ได้นะครับในเบอร์ 0967388236 นะครับผม นี่ครับพามาชมครับผม รั้วตะข่าย ถ้าสนใจหรือ ยังไงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมเพราะว่า วัดที่ประเมินราคาฟรีนะครับผมที่หน้างาน หรือใครจะสั่งไปติดตั้งเองก็ สอบถามได้ครับ วัดมาแล้วก็ ให้รายละเอียดว่ามี ระยะความยาวเท่าไหร่ เราก็จะได้ประเมินให้คร่าวๆนะครับผม หรือไม่มั่นใจก็เรียกเราออกไปวัด ดูก็ได้ครับที่หน้างาน นี่ครับตัวนี้สูง190 เซน ม้วนหนึ่งจะประมาณ50 เมตรนะครับผม อันนี้ถือว่าถี่นะครับผม แต่ถี่มากกว่านี้ก็มีครับ5 คูณ 10 เซนจะถี่มาก ส่วนมากผมจะได้ติดตั้งแถวภาคอีสานตอนล่างครับผมเพราะผมจะเป็นทีมช่างแถวนี้ครับผม แล้วก็มีร้านของตัวเองครับเป็นร้านรั้วเกี่ยวกับรั้วคาวบอย รั้วบ้านครับ พวกกำแพงสำเร็จ นี่ครับ200กว่าเมตร เสาย่อยก็จะเป็น เหล็กที่ต้นที่คือต้องแบบ ให้เล่นตัวได้ครับผมเพราะว่าถ้าต้นไม้ล้มทับหรือรถชน มันก็จะเป็นการยืดหยุ่นการ ให้รองรับการยืดหยุ่นได้ครับผม นี่จะพามาดูเสาหลัก เสาหลักทำไมถึงอยู่ใกล้กันเพราะว่ามันเป็นหักมุมเราต้องใช้ เสาหลัก นะครับผมเพราะการที่ดึงมันดึงถือว่าดึงแรงแรงมากครับ ครับจะสนใจรั้วตะข่ายรั้วคาวบอยรั้วสำเร็จ กำแพงสำเร็จ ก็ เข้าไปชมได้นะครับในเพจรั้วคาวบอยคูเมืองหรือช่อง YouTube รั้วคาวบอยคูเมืองครับมีให้เลือกหลายรูปแบบครับผมเกี่ยวกับรั้ว ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับของเพจรั้วคาวบอยคูเมืองและก็ช่อง YouTube รั้วคาวบอยคูเมืองครับผม ครับเดี๋ยว ตอนมาติดตั้งประตูจะเอา ให้ดูอีก นะครับผม ครับสวัสดีครับ